สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการสาธิตโปรแกรม Blender โปรแกรม 3 มิติ ซึ่งเป็น Open Source นะคะ และเราก็ดำเนินมาจนถึง episode ที่ 23 ในคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะดิฉันจะสาธิตวิธีการสร้างแอนิเมชันแบบ Circular Motion หมุนรอบตัวเองดังที่เห็นนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะสาธิตแถมเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ Array นะคะ เป็น Circular Array Array ก็คือการสร้างวัตถุนะคะ ซ้ำตัวเดิมออกไปนะคะ ซึ่งเราจะสร้างตัวขอบของ UFO อันนี้นะคะ วนรอบเป็นวงกลม ซึ่งมันจะทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองดูจากไฟล์เบื้องหลังของ UFO นี้กันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าสู่ช่วงของการสาธิตค่ะ และนี่ก็คือไฟล์ของแอนิเมชันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองเล่นดูนะคะ ว่ามันจะเห็นยังไงบ้างนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามี UFO ที่เคลื่อนที่ตามแนว path ดังที่เราได้เรียนมาคราวที่แล้ว แล้วเมื่อมาถึงจุดปลายสุดของ path หรือเส้น Bezier Curve นั้นนะคะ มันก็จะหมุนรอบตัวเองอยู่กับที่นะ ที่เราเรียกว่าเป็น Circular Movement นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้นะคะ การทำ Array การสร้าง Copy วัตถุวนเป็นวงกลมตามแนว Circular Array นี้นะคะ ก่อนแล้วจึงจะเรียนรู้เรื่องของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยไฟล์ที่ยังไม่มีแอนิเมชันนะคะ อันนี้คือไฟล์ UFO นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ทำการแอนิเมชันนะคะ แล้วก็มีตัวโคมไฟนะคะ ซึ่ง tracking to ตัวยานบินอันนี้รวมถึงกล้องนะคะ ที่ track to ยานนี้ด้วยนะคะ คือไม่ว่าหลังคาจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ มันก็จะเคลื่อนตามทั้งสองอย่าง เราจะเริ่มต้นจากการสาธิตนะคะ เพิ่มองค์ประกอบของยานบินตรงปีกนี้โดยคำสั่ง Circular Array นะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราเลือกที่ปีกของยานบินนะคะ แล้วกดแท็บเข้าสู่ Edit Mode กด 7 มองด้านบนนะคะ เราจะดึงวัตถุนะคะ ให้มันยื่นออกมานะคะ จากจุดเดิม จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Face นะคะ ในบริเวณพื้นที่ที่เราจะดึงให้มันยื่นขึ้นมานะคะ กด 9 นะคะ แล้วก็เลือก เมื่อได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ให้เรากด E คือ extrude นะคะ extrude นะคะ แล้วก็กด S เพื่อขยาย extrude มันออกมานะคะ ดึงส่วนที่ extrude ยื่นออกมานะคะ เท่าที่เราต้องการนะคะ พอมันยื่นมาได้ดังที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เลือกด้านข้างเพิ่มไปด้วยนะคะ กด Shift Alternate แล้วก็เลือก Face ค่ะ เลือก Face ค่ะ มันจะเลือกด้านข้างออกมาทั้งหมดนะคะ จากนั้นให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ separate by selection มันจะแยกออกมานะคะ จาก Circle เป็น Circle 001 นะคะ ตอนนี้เราก็จะทำให้มุมแหลมๆตรงนี้มันป้านลงนะคะ ให้เราเลือกเฉพาะ Circle 001 ค่ะ กด Shift และเลือกเฉพาะขอบนะคะ แล้วกดเลือก Bevel นะคะ แล้วเลื่อนมันให้มันป้านลงนะคะ ก็จะได้ละนะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนที่เราจะ Circular Array มันนะคะ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่า Circle 001 ค่ะ กดแท็บออกจาก Edit Mode ทีนี้เราจะทำการหมุนรอบตัวยานบินนี้โดยการ Copy ตัวมันโดยใช้คำสั่ง Array อันดับแรกให้เราทดสอบดูก่อนว่าจุด Origin Point ของมันเนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นจุด Origin Point เดิมของยานบิน ทีนี้แต่ละคนอาจจะใช้แบบฝึกหัดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดิฉันใช้ตัวปีกยานบินที่สร้างมาจาก Circle เพราะนั้น Origin Point เนี่ยมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะคะ ถ้าดิฉันใช้คำสั่ง R นะคะ และ R กด Z รอบแกน Z เราจะเห็นได้ว่ามันจะหมุนรอบยานบินนี้ได้ อันนี้คือทดสอบดูว่ารัศมีการหมุนมันวนจากจุดศูนย์กลางมันได้ที่หรือยังนะคะ กดคลิกขวาเพื่อยกเลิกคำสั่งนะคะ ทีนี้การหมุนรอบยานบินเนี่ยเราใช้คำสั่ง Array จากจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ตัว empty นะคะเพราะนั้นให้เรา shift A นะคะ แล้วเลือก empty จะเอา plane axis arrow หรือ single arrow ก็ได้นะคะ เราก็กดเลือกมานะคะ ถ้าเรากดที่เนี่ย wireframe เราจะเห็นตัว empty โผล่มาแล้วนะคะ มันอยู่ตรงกลาง ตอนนี้ถ้าเราจะขยายเราก็กด S ขยายให้มันงอกออกมาข้างๆนะคะ นี่คือ empty ของเรา แต่เราจะสังเกตได้ว่านะคะจุด origin point ของ empty กับ origin point ของวัตถุที่จะหมุนนั้นมันอยู่คนละที่กันนะคะ ซึ่งจุด origin point ของ empty เนี่ยมันอยู่ที่ circle นะจุด circle ซึ่ง circle อยู่ที่ไหนนะคะ 3D cursor อยู่ที่ไหนอยู่ที่ 000 นะคะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราสร้างจานบินนะคะ 3D cursor อยู่ที่ 000 เราจะให้จุด 3D cursor เนี่ยเป็นจุดหมุน ทีนี้ถ้าเราไม่เลื่อนจุด origin point ของวัตถุเนี่ยให้มันเป็นที่เดียวกันเนี่ย เวลาหมุนมันจะบิดเกลียวเลยนะคะ มันจะบิดเกลียวเพราะว่ามันจะ array ระยะตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่พึงระวังคือจุด origin point ของวัตถุจะต้องอยู่จุดเดียวกับจุด origin point ของตัวจุดหมุนศูนย์กลาง ซึ่งในที่นี้เราให้ empty นะคะ แล้วก็อยู่ที่ cursor ตอนนี้ cursor อยู่ที่ 000 นะคะ เพราะเรา insert มันมาที่ cursor ถูกไหมคะ การเลื่อนทำยังไงคะ ให้เราเลือกที่วัตถุนะคะ แล้วไปที่ option นะคะ กดคลิกที่ origin นะคะ แล้วเรา move origin ขึ้นไป หรือไม่เราก็มาที่ object นี้นะคะ object ตอนนี้เราเลือกวัตถุอยู่นะคะ object นะคะ แล้วมาที่ set origin นะคะ origin ตอนนี้อยู่ที่ของempty มันอยู่ที่ 3D cursor แล้วก็คลิกตรงคำว่า origin to 3D cursor ตอนนี้ origin ของวัตถุจะอยู่ที่เดียวกับ origin ของตัว empty แล้วนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ถ้าไม่ทำเช่นนี้เวลาท่าน array เนี่ยมันจะบิดเป็นเกลียวนะคะ เพราะนั้นถ้าของใครมันบิดเกลียวเนี่ยก็แสดงว่าจุด origin อยู่คนละที่นะคะ อีกประการหนึ่งคือเรื่อง scale ค่ะ ให้เราเลือกลองคลิกดู scale ของวัตถุนะคะ แล้วคลิกที่ item นะคะ เราจะอ่านค่า scale ได้เป็น 7.175 เห็นไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา Shift D แล้วเราก็ S scale มันใช่ไหมคะ scale ในที่สุดแล้วอะ scale มัน 7.175 แล้วเรามาดู scale ของตัว empty นะคะ คลิกที่ empty แล้วดู item นะคะ scale ของ empty ที่เราขยายมามัน 6.318 ถ้าเรา array วัตถุอันเนี้ยรอบตัว empty นะคะ มันจะ array scale ด้วยขนาดด้วย เราจะเห็นขนาดของวัตถุไล่จากใหญ่ไปเล็กเท่าที่สเกลมันไล่ไปอะค่ะ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนสเกลของ empty ให้เท่าสเกลของวัตถุ เราก็จำสเกลวัตถุไว้นะคะ 7.175 แล้วเราก็มาเลือกสเกลของ empty นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนมันค่ะ 7.175 เปลี่ยนทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะ Array ให้เราเลือกที่วัตถุนะคะ แล้วเลือกคำสั่ง add modify นะคะ add modify เลือก array นะคะ เราจะเห็นวัตถุถูก copy มา 2 อัน คือเท่ากับจำนวนเขานี้ถ้าเราเลื่อนมันนะคะ มันจะยาวออกไปเท่าจำนวนเขา ตอนนี้มันยาวออกไปทางแกน x เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น relative offset แนวแกน x ซึ่งเราไม่ต้องการเช่นนี้นะคะ ให้เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกนะคะ เราก็คลิกตรงนี้ออก เราจะทำการ object offset ตรงนี้นะคะ ลองเลือกดู คลิกที่ object offset แล้วเลือกลงมานะคะ แล้วเราจะเลือกนะคะ เลือกตัว empty ให้เป็นแกน คลิกตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันซ้ำอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นระยะ array จากศูนย์กลางนะคะ ไม่ว่าเราจะเลื่อนเป็นเท่าไหร่ก็ตาม มันจะซ้ำอยู่ที่เดิมนะคะ ทีนี้การที่เราจะให้มันกระจายออกมารอบเนี่ย เราจะต้อง rotate ตัว empty นี้นะคะ การ rotate และการกระจายตัวและจำนวนของวัตถุเนี่ยมันประสานกันนะคะ จะต้องคำนวณเล็กน้อยนะคะ สมมุติว่าในการ rotate 360 องศานะคะ เราอยากจะให้มันลงตัวใช่ไหมคะ เราก็อาจจะมีวัตถุเนี่ย 36 อันนะคะ แต่ละอันก็จะห่างกัน 10 องศา ตามสูตรคำนวณง่ายๆเลยนะคะ 36 อัน ก็จะห่างกัน 10 องศาเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเลขเขาเนี่ยเป็น 36 เห็นไหมคะ จากนั้นเราจะ rotate ตัว empty เนี่ยออกมาในรอบแนวแกน x นะคะ เป็นค่า 10 องศา ให้คลิกเลือกที่ empty นะคะ เราจะให้มัน rotate เราก็พิมพ์ตรงนี้เลยค่ะ 10 เราก็จะได้วัตถุที่กระจายออกมานะคะ เป็นรัศมีในระยะ 10 องศานะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ถึงตอนนี้เราก็ได้ผ่านช่วงแรกของ episode นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือการสาธิตคำสั่ง Circular Array คือการสร้างวัตถุซ้ำเดิมในรัศมีวงกลมนะคะ ในช่วงต่อไปดิฉันจะสาธิตการกำหนดคำสั่งเพื่อให้วัตถุนั้นหมุนรอบตัวเอง หรือการเคลื่อนที่แบบ Circular Motion นะคะ โดยที่ปีกของยานบินนี้จะหมุนรอบตัวเอง 360 องศานะคะ ในการทำเช่นนี้เราจะต้องทำให้วัตถุที่ปรากฏเนี้ยเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งก่อนที่มันจะหมุนรอบตัวเองนะคะ เราลองคลิกดูนะคะ มีตัว ปลายปีกก็คือ Circle 001 นะคะ ตัวปีกก็คือ Circle แล้วก็มีโลโก้ที่เป็น Red กับ Blue นะคะ เราจะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ก่อนอื่นเราอย่าลืมว่า ตัว Circle 001 เนี่ย มันมี modifier ติดอยู่ ก็คือ Array modifier เราจะต้อง ทำให้วัตถุทุกอันเนี่ย มันเป็น mask ซะก่อน ก็คือลบ คือ apply คำสั่ง modifier ซะก่อนนะคะ ก็คือให้เราคลิก drop down menu ตรงนี้ แล้วคลิกคำว่า apply แต่การจะทำเช่นนี้เราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าเราไม่มีการเปลี่ยนแก้ใด ๆ แล้วนะคะ เพราะว่าตัว array จะกลืนหายไปเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือแต่วัตถุนะคะ แล้วก็กด apply นะคะ ตอนนี้หายไปแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกวัตถุทั้งหมดที่เราจะทำการหมุนไปพร้อมกันให้เป็นชิ้นเดียวกันโดยเลือกตัวที่สำคัญที่สุดเป็นอันสุดท้ายนะคะ เราก็เลือกตรงปีกนี้นะคะ แล้วก็เลือก โลโก้นะคะ red blue แล้วก็เลือก circle อันสุดท้ายนะคะ จากนั้นให้ไปที่ object ค่ะ แล้วกดคำว่า join เลื่อนลงมานะคะ กดคำว่า join มันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าดูทางขวานะคะ จะเหลือแต่ circle อย่างเดียว circle 001 ก็หายนะคะ โลโก้ก็หายทุกอันเป็นอันเดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะหมุนมัน ให้มันเป็น 360 องศาหมุนแบบ circular movement นะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเราไม่ apply array modifier จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเหลือตัวเดียวที่เป็นต้นแบบของการ array เท่านั้นเองนะคะ ที่มารวมกับปีกเนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นลูกๆที่ array ออกมาจะหายไปหมดเลยนะคะ เพราะนั้นอย่าลืม apply modifier ก่อนนะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะลบ empty ออกได้แล้วค่ะ ในการที่เราจะสร้างแอนิเมชันหมุนนะคะ เราก็ให้คลิกที่ วัตถุที่เราต้องการจะหมุนนะคะ ดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่างก็คือ Dope Sheet นะคะ ถ้าเราเข้าไปที่เมนู Animation นะคะ เราจะเห็นหัวมัน ชื่อมันนะคะ ก็คือ Dope Sheet นะคะ เราจะเห็น เฟรมตั้งแต่เฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 250 นะคะ เฟรมที่ 1 ถึง 250 ทีนี้เรา สามารถที่จะกำหนดการหมุนนะคะ จากเฟรมที่ 1 ไปจนถึงเฟรมที่เราต้องการด้วยการกำหนดรัศมีการหมุนได้เลยนะคะ ให้เรากด N นะคะ มันจะมีเมนูของปีกนี้ขึ้นมานะคะ เราสังเกตตรงคำว่า rotation ตอนนี้เราอยู่ที่ เฟรมที่ 1 นะคะ rotation คือ 000 นะคะ เราจะสร้าง animation ตรงนี้ในเฟรมที่ 1 เราก็ กด I ที่ตรงนี้นะคะ กด I คือ insert keyframe menu นะคะ แล้วก็เลือก rotation ค่ะ มันจะบันทึก rotation 000 ไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้ให้เราเลือก เฟรมนะคะ ให้เราเลือกเฟรม สมมติว่า เฟรมสุดท้าย สมมติดิฉันจะเอาแค่ 200 นะคะ ดิฉันมาที่ เมนู Output Property นะคะ ตรง Frame Start กับ Frame End เปลี่ยน Frame End ให้เป็น 200 ดิฉันเลือกแค่ 200 มันจะหดเหลือ 200 นะคะ ถ้าเราต้องการให้หมุนนะคะ เราก็เพียงแต่เลื่อนนะคะ Keyframe อันนี้นะคะ มาที่อันสุดท้ายนะคะ มาที่สุดท้าย แล้วเราก็เปลี่ยนค่า rotation ในแกน Z เพราะมันหมุนรอบแกน Z นะคะ เปลี่ยน rotation ในแกน Z เราก็คำนวณเลยว่าใน 200 เฟรมเราจะให้มันหมุนกี่รอบนะคะ เราก็เอาคูณ 360 เลยค่ะ เราก็คำนวณได้นะคะจาก 360 องศานะคะ เราจะให้มันหมุนกี่รอบนะคะ สมมติว่าเราจะให้มันหมุนสัก 3 รอบ มันก็จะ 1080 ถูกไหมคะ เราก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ Z 1080 นะคะ ตอนนี้ค่า Z จะเป็น 1080 แล้วนะคะ ให้ insert keyframe เลยค่ะ กด I นะคะ แล้วก็ insert rotation มันจะมาที่อันสุดท้าย ทีนี้เราลองเล่น animation ดูนะคะ เราจะเริ่มเห็นยานบินของเราหมุนแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความเร็วในการหมุนที่แตกต่างกันระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ช้า ตอนเริ่มกับตอนเบรกช้า เราจะต้องทำให้ความเร็วนั้นสม่ำเสมอนะคะ ให้เราเปลี่ยน ตรง Dope Sheet ตรงริมสุดนะคะของ Drop Down Menu นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เมนู Dope Sheet ตรงนี้นะคะ ให้เป็น Graph Editor ตรงอันสุดท้ายซ้ายสุดนะคะ เปลี่ยนตรง Animation และเปลี่ยนจาก Dope Sheet เป็น Graph Editor นะคะ Zoom out นะคะ ให้เลือกที่ปีกยานบินนะคะ เราจะเห็นเส้นกราฟนะคะ เราจะเห็นเส้นกราฟ ที่มันไม่สม่ำเสมอนะคะ ให้เราเลือกที่เส้นกราฟนะคะ ให้เราเลือกอย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นให้เราคลิกขวาค่ะ และเลือกที่ interpolation mode แล้วก็เลือก interpolation เป็น linear นะตอนนี้ความเร็วของวัตถุจะค่อนข้างสม่ำเสมอเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองดูตอนที่เราถึงตอนสุดท้ายของเฟรมนะคะ วัตถุจะหมุนเป็นความเร็วสม่ำเสมอ นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำให้มันเคลื่อนที่แบบ follow path ตามที่เราได้เคยเรียนมาแล้วใน episode ที่แล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ Bezier curve นะคะ แล้วก็ Shift A นะคะ แล้วก็เอา curve มา 1 อัน แล้วก็ตอนนี้เราจะขยายอย่าลืมตรง option นี้นะคะ ติ๊กถูกเอาที่เราเคยติ๊กอะไรไว้ทั้งหมดนะคะ เอาออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขยายแต่ origin นะคะ จากนั้นให้เรากด เลือก Bezier curve นะคะ แล้วก็กด S ขยายให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ หรือเราจะขยายตรงนี้ก็ได้นะคะ สมมติว่าเราจะให้มันขยาย100เท่า เราก็กด คำว่า100นะคะ หรือจะยาวกว่านี้ก็ได้ เราจะเลือกตรง dimension นี้ก็ได้นะคะ ว่า อาจจะยาวสักในแนวแกน x สักประมาณ 800 เมตร เนี่ยค่ะ มันก็จะยาวออกไปนะคะ ทีนี้ก็ใช้วิธีเดิมค่ะ เราจะให้มัน follow path นะคะ ก็เลือกที่ loop นะคะ เลือกที่ loop ใน ตัวอย่างที่ดิฉันนำเสนอนั้น มันจะวิ่ง follow path เนี่ยมาถึงเฟรมที่ 100 นะคะ แล้วมันก็จะหมุนตรงเฟรมที่ 100 นะคะ เพราะนั้นเราจะเริ่ม ถึงเฟรมที่ 100 ให้มัน follow path นะคะ เราก็เปลี่ยนเฟรมตรงนี้ค่ะ ตรง output property นะคะ ให้เปลี่ยนเฟรม end เป็น 100 นะคะ หมายความว่ามันจะเคลื่อนที่ follow path จากเฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 100 จากนั้นให้เราเลือกที่ loop นะคะ แล้วก็ทำวิธีเดิมนะคะ Object constraint นะคะ add object constraint แล้วก็มาที่ relationship แล้วก็ follow path นะคะ โดยการที่เลือก target เป็น Bezier curve นะคะ มันจะเลื่อนมาอยู่จุดเริ่มต้นของ Bezier curve นะคะ จากนั้นให้กด follow curve แล้วก็ animate path ลองเล่น animation ดูนะคะ ถ้าเราส่องที่กล้องนะคะ เราจะเห็นมันอาจจะมีความเพี้ยนบ้างนะคะ เพราะว่ามุมมองของกล้องมันอาจจะไม่ถูกนักนะคะ วิธีการตั้งกล้องนะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่ค่าเฟรมที่1นะคะ แล้วเราก็ขยับกล้องมุมมองของกล้อง ให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็กด I Insert Location จากนั้นให้เลื่อนไปที่เฟรมที่100ค่ะ แล้วขยับกล้องนะคะ ไปใกล้ๆ ลองส่องดูก็ได้ค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการก็กด I นะคะ แล้วก็ insert location นะคะ มันก็จะได้ตำแหน่งของกล้อง เราลองเล่น animation ดูนะคะ อย่าลืมเลือก Focus Object ด้วยค่ะ เลือกที่ Focus Object ที่ห้องโดยสารนะคะ เมื่อเราได้ที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะสร้างแอนิเมชันตั้งแต่เฟรม 101 นะคะ ไปจนถึงเฟรมที่ 200 โดยให้มันอยู่กับที่นะคะ เพราะนั้นให้เราเลื่อนมาที่เฟรม 100 นะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนแก้เฟรม ให้แก้เฟรม N เป็นเฟรมที่ 200 นะคะ จากนั้นให้เลื่อนแอนิเมชันมาที่ตัวที่ 200 นะคะ และ insert location ให้อยู่ที่เดิมค่ะ แล้วก็คือ I แล้วก็ location นี่คือการไม่เปลี่ยนแปลง location ทีนี้ถ้าเราลองเล่น animation อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่ายานบินบินมานะคะ เมื่อถึงเฟรมที่ 100 ก็จะอยู่นิ่ง แล้วก็อยู่ที่เดิมนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจะเริ่มใส่ background ก็เริ่มใส่ได้ตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ Shading ค่ะ กด drop down เมนูนะคะ ไปที่ Scene World ข้างล่างค่ะ แล้วก็เราเริ่มใส่ background ได้เหมือนที่เราเคยทำนะคะ ก็คือ Shift A Texture นะคะ Environment Texture เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Open นะคะ ไฟล์ที่เรามีนะคะ ต่อเชื่อม dot สีเหลือง Color เข้ากับ Color รอสักครู่ค่ะ ทีนี้รู้สึกว่ามันจะหายไปหมดเลยยานบินให้เราเลือกที่ Roof นะคะ แล้วก็ Roof นะคะ แล้วก็กดจุดที่ Numpad นะคะ มันก็จะมา ลอง ดูมุมกล้องนะคะ แล้วก็ไปที่ Animation นะคะ ลองดูมุมกล้องตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ขยับเอาค่ะ ขยับ Shift แล้วก็ขยับ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดง่ายๆนะคะ ของการสร้างแอนิเมชันแบบ Follow Path นะคะ แล้วก็ การ สร้างวัตถุแบบ Circular Array นะคะ นี่ก็คือเบื้องหลังของการสร้างวัตถุโดยใช้คำสั่ง Circular Array แล้วก็การสร้างแอนิเมชันของวัตถุนะคะ โดยใช้ คำสั่ง Circular Motion นะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องลองผิดลองถูกไปหลายรอบหน่อยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ